นี้เนี่ยเราก็มาเล่นเป็นผีตัวนี้กันบ้างนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับพี่คนนี้นะครับ สวัสดีครับพี่พี่ชื่ออะไรครับ
ผมมีชื่อว่าประยุทธ์น่ะ ผมเป็นคนดีนะครับ ผมไม่เคยโกงกินอะไรเลย ผมเป็นคนดีมากๆเลยครับ
ฮะชื่อประยุทธ์เนี่ยเหรอครับโอ้โหแบบนี้เนี่ยไม่ได้แล้วล่ะคนชื่อประยุทธ์เนี่ยโอ้โหไม่เป็นคนไม่ดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการฆ่าคุณนะครับ ผมขอฆ่าคุณได้ไหมครับ
ได้โปรดไว้ชีวิตผมด้วย
ขอโทษนะครับที่ว่าผมต้องฆ่าคุณไปเพราะว่าคุณเป็นคนไม่ดีไงเล่า <laughs> บาสทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปหาคนต่อไปนะครับ ใครจะคือผู้โชคดีโอ้ทำไมประตูนี่มันไม่แข็งแรงวะเนี่ย สงสัยพี่คนนี้เนี่ยอยากจะตายเร็วแล้วนี่ไงฆ่าไปเลย <laughs> เอกสองในเวลาอันสันโอ้โห แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับว้าวทำไมประตูพี่คนนี้เนี่ยมันถึงเรียกว่าร่ำรวยผิดปกตินะเนี่ยปกติเนี่ยคนทั่วไปยังไม่สามารถที่จะอัพประตูนี้ได้นะ ไม่ทราบว่าพี่โกงกินประเทศนี้หรือเปล่าครับ
ผมไม่ได้โกงกินอะไรเลยนะ ผมมีชื่อว่าประวิตรอะคือแบบผม ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
โอเคครับไม่รู้ก็ไม่รู้ผมไป